สวัสดียามเย็นๆนะครับ อยู่กับยูนชาแนลนะครับผมวันนี้มาขุดมัน มันนานะครับผมพื้นที่ สองไร่นะครับผมพาเจ้าสามสิบหก มาขนณเวลานี้ก็ สิบแปดนาฬิกานะครับ ลานรับมันก็ปิดแล้ว และก็ มันก็น่าจะได้ หนึ่งรถครึ่งนะครับ ที่เหลือๆไว้นี้ก็คือ เอาไว้มาขนพรุ่งนี้ต่อนะครับเอาไว้ ไปขายตอนเช้ามืดของพรุ่งนี้นะครับแปดโมง แปดโมงก็ไม่ได้เช้ามืดหรอก เดี๋ยวเรามาดู ว่าวันนี้จะได้เยอะไหมนะครับผมนี่เกือบหลังเตานะครับตามจริงจะใส่หลังเตาอยู่แต่ว่ามัน กลัวพรุ่งนี้จะ ทอกระเทินนะครับผมกลัวพรุ่งนี้จะทอกระเทิน เหลือนิดเดียวเองนะครับผมมันนาห้าเดือนนะครับ มาดูเจ้าสามสิบหกนะครับผมนี่ล้อหลัง ล้อหลังก็ คู่นี้นะครับซื้อมา สองพันสี่ร้อย ตอนนั้นไปซื้อแต่กระทะนะครับผมขอซื้อแต่กระทะ เขาให้ล้อละ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผม แต่เขาแถมยางมาให้ด้วยเขาแถมยาง เขาแถมยางมาให้ด้วยนะครับผมก็เลย เอายางมาพร้อมเลยดีเลยที่ไม่ต้องซื้อยางนะครับผม ไม่ต้องซื้อยางยางนอก วันนั้นขนยูคาก็รั่วฝั่งนี้นะครับผมรั่วขอบ แล้วก็ได้เอาไปใส่ ยางในนะครับผมยางในแต่ก่อนไม่มียางในนะครับผม เทเลอร์ก็ได้ปรับขยาย ขยายปีกให้กว้างขึ้นนะครับผม มาดูว่าคันนี้จะได้กี่ตันนะครับ กะกะดูก็จะน่าจะได้ สามถึงสี่ ตันนะครับอันนี้ เจ้าสามสิบหกของเราวันนี้ ก็ วันนี้ก็มืดแล้วนะครับผมคงเอาไปจอดไว้ที่บ้าน ไม่ได้ เอาไปขายนะครับเพราะว่าลานปิดแล้ว เดี๋ยวไปดูปีกข้างหลังนะครับผม เหมือนน้ำน้ำมันจะรั่ว ปีกข้างหลัง นี่ หยอดจาระบีวันนั้นนะครับผมนี่หยอดจาระบี ด้านข้างนี่ก็ยังไม่ห่างเท่าไหร่นะครับผม แต่จะตรงนี้จะหลวมแล้ว ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมยังไม่เคยเปลี่ยนข้างหลัง วันนี้ก็เอาไปจอดก่อน เอาไปจอดก่อนค่อยไปขายพรุ่งนี้นะครับผม นี่ เปอร์เซ็นต์ของแป้งก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ